สีนั่นเองครับ
ครับผมพี่ใหญ่พระ ที่จะมอบเป็นรางวัลครั้งนี้ พระอะไร
คือส่วนใหญ่เนี่ยพระเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนคัดเองทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการฝาก คนสำคัญนะครับไปตรวจเช็คเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับ เอฟ ซี ครูอาจารย์ที่ติดประกวดที่หนึ่งนะครับเราก็จะขึ้นจอนะครับตอนนี้เราก็หยดน้ำยาไปเล่นๆนะครับหยดไปได้ประมาณนานแล้วเดี๋ยวเราจะหยดให้ใหม่นะครับ
พระชุดอะไรครับพี่ใหญ่
และ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูหน้าจอนะครับง่ายๆ
เดี๋ยวก่อน
นะครับ
พระองค์นี้นะครับเขาเรียกพระอะไรพิมพ์อะไรเนื้ออะไรครับ
เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับอ่าต้องบอกว่าพิมพ์นี้นะครับไม่ใช่จะหากันง่ายๆเพราะเหลือน้อย แล้วเป็นพระที่ บอกไว้แล้วว่าเราคำนวณแล้วตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสี่องค์
อ่า
นะครับ เจ็ดร้อยสิบสี่องค์เนี้ยนะครับจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งจะต้องติดประกวดที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเราก็จะใส่กล่องแบบนี้
ครับ
เฉพาะที่ติดที่หนึ่งแต่ถ้าใครบอกว่าไม่เอาพระถ้วยเราก็มีให้
ครับ
นะครับแต่ให้ท่านตัดสินใจเองว่าด้านนอกก็เหมือนกันด้านในก็เหมือนกันก็จะมีการยิงโค้ดประจำชมรมและเป็นรูปหลวงปู่รูปหลวงปู่นี่ต้องบอกก่อนนะเป็นเปรียบเสมือนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราไปก๊อปปี้ให้เข้ามานี่นะครับและนี่ก็คือองค์จำลองนะครับที่ บอกเลยว่า ถอดมาแบบจริงๆเลยนะครับให้สังเกตที่ ยิงบาร์โค้ดตัวนี้ที่ว่ายิงเป็นเลเซอร์นี้
ครับ
นิ้วโป้งกระดก อันเนี้ยไม่ได้ไปลอกใครเข้ามาเลยถอดจากตรงนี้ไปเลย
ครับ ครับ ครับ
คนที่ทำนี่ต้องบอกว่าสุดยอด
ครับ
คิดได้ยังไงเขามองทุกช็อตขององค์จำลอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไปทำให้กับไอ้ ทั่วไปเหมือนท้องตลาดทำกล่องแบบเนี้ย เขาก็จะก๊อปปี้กันมาของเราจะมีเอกลักษณ์ถอดจากองค์นี้ไป
ครับพี่ใหญ่ถ้าผมส่งพระ ถ้าผมไม่ส่งพระกี่ตังค์
สามพันต่อหนึ่งองค์
ครับ
อ่า
พร้อมกล่องไหม
อ่าเริ่มกรอบต้องพิจารณาอีกที
อ่า
อาจจะได้กล่องกับพระ
อ่า
กรอบต้องหาเอง
ครับ
นะครับอันเนี้ยเราเอาเป็นของสมนาคุณ ให้กรอบไปด้วย
ครับ ครับ
เฉพาะคนที่ติดที่หนึ่งเท่านั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปแข่งขันติดที่หนึ่งเพื่อที่จะได้แบบนี้เวลาคุณได้ติดที่หนึ่งไปปั๊บ คุณได้อย่างนี้ไปคุณเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่บอกผมชนะเลิศมาเนี่ยผมให้คุณให้คนที่คุณรักให้คนที่สำคัญสำหรับคุณ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณจะได้ใจเขาวันหน้าวันหลังเขาก็จะมาช่วยในการจัดสร้างพระกับเราอีก
ครับ
นี่คือวิธีการต่อยอดเราจัดงานไม่ได้หวังผลกำไรแต่เราจัดงานเพื่อระดมทุนสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลที่จะมาสร้าง